เช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้าดูดี
เอาละครับมาถึงช่วงครัวโอเวอร์แล้วนะครับวันนี้ต้องขอบอกว่าเมนูสุดพิเศษมากนะครับมีน้ำพริกด้วยแล้วฮะโอ้น่ากินมากเลยอรุณสวัสดิ์ครับ Madame Tuang ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมชวนเพื่อนของผมมาด้วยคุณดุงพาที
สวัสดีครับ
เพราะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าพี่ดุงนี่ชอบทานอาหารอย่างมากนะฮะ
ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดุงเด้ง
ดุงเด้งได้
อ่าคุณเป็นคนเด้งตลอดเวลาเลยเหรอครับ
เออเด้งจนแย่แล้ว
<laughs> ช่วงนี้เด้งไม่ค่อยไหวว่าต้องช่วยเหลือน้ำท่วมอยู่นะครับ Madame Tuang เมนูวันนี้พิเศษมากเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเก็บไว้ได้นานแล้วก็ทำง่ายคุณวูดดี้
ครับ
เรามาเริ่มกันดีไหม
ดีครับดีครับ
นะคะ
ต้องขอบอกว่าเมนูนี้หมูแดดเดียวใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเมนู ใช่ค่ะ หมูแดดเดียว
นะฮะซึ่งหมูแดดเดียวที่ว่านี้ต้องขอบอกเป็นเป็นเมนูของพี่น้องชาวไทยที่น่ากินมากแล้วแล้วก็อะไรฮะ
นะคะ แล้วก็ เวลาน้ำท่วมเนี่ยมีอันนี้ไม่อดตายแน่นอน
อืมอยู่ได้นาน
อ่าเพราะอะไรพี่เพราะมันอยู่ได้ยาว
นะคะ เพราะว่าเก็บไว้ได้นานนะคะ
ครับ
ถ้าเราเก็บตู้เย็นเนี่ยเก็บได้นานเลยเป็น
ครับ
freezer นี่สองเดือน แล้วก็ถ้าทอดแล้วเนี่ยเก็บได้หลายวันนะคะตอนแรกคือหั่นหมูเราใช้หมูสันคอหั่นประมาณเส้นโตๆแบบนี้ค่ะ
โอ้ ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปตากแดดเนี่ยมันจะหดอีกนะคะ
ครับ ครับ
นี้พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ตรงนี้
ครับ
ถึงขั้นตอนหมัก
ครับ
คุณวูดดี้กับคุณดง
ครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่คุณถนัดมากเลย
ครับคือ
คือ
ขยี้ขยำ
ครับ
โอเค
นะคะ
พี่ดุงถนัดครับ
ชอบมาก ใช่ใช่ชอบมาก
ภรรยาเขาจะรู้ดีครับ
ใส่น้ำตาลนะคะ
ไม่แน่ใจ
แล้วก็ น้ำมันหอยก็คือเครื่องปรุงโดยปกติ
ครับ ครับ
นะคะ น้ำปลาไปแล้วก็
ครับ กระเทียม
กระเทียมกับรากผักชีตำ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขยำได้เลยค่ะ
แค่นั้นเองเหรอฮะ
ใส่เนี่ยเดี๋ยว
นี่ซอสปรุงรส
เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
นี่ อันนี้ที่ทำช่วยกลิ่นหอมคุณวูดดี้
คืออะไรครับ
ลูกผักชีค่ะ ลูกผักชีเอาไปตำ
อ๋อ
ใส่เข้าไป
ครับ
แล้วก็เกลือ
ครับ
เกลือช่วยในการถนอมอาหารได้อย่างดี
และนี่แหละฮะนี่อะไรฮะ
งาขาว
งาขาว
แล้วก็อันนี้ค่ะเทคนิคเล็กน้อย
คือ
เบกกิ้งโซดา
ใส่เพื่อเห็นคุณชอบมากเลยเบกกิ้งโซดานี่ใส่เพื่ออะไรครับ
อันนี้เพื่อให้เนื้อมันเปื่อยมันนุ่มเวลาไปทอดมันไม่กระด้างไงคุณวูดดี้นะคะ
ครับ ครับ อ่าแล้วพี่ดุงหมักไปครับพี่
โอเคโอเค
นานๆจะได้หมักเอ่อหมูออกทีวีนะครับ
เนื้อ นั่นสิเกิดมาไม่เคยเลยนะเนี่ย
นี่ พอหมักเสร็จแล้ว
เราให้ซี อี โอ นกแอร์มาหมักหมูอ่ะอ่ะต่อครับ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปตากคุณวูดดี้ตากหนึ่งแดด
ครับ ครับ
นะคะ ก็คือวางใน
หนึ่งแดดนี่กี่ชั่วโมงครับ
หนึ่งแดดก็ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเอาแดดแรงๆเลย
ครับ ครับ
นะคะ ก็ตากแล้ว
แล้วถ้าไม่มีแดดช่วงนี้ฝนตกทำยังไงครับ
ที่บ้านมีเตาอบเปล่า
มี
อบด้วยอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส
ครับ
นะคะ นาน สี่ ชั่วโมง ก็คืออบไปเลยแล้วก็ไปอาบน้ำไปแต่งหน้าไปทำอะไรก็ได้
ครับ แล้วถ้าเกิดที่บ้านไม่มีเตาอบ
ไม่มีเตาอบ
ครับ
ยืนเป่าไหม
เออ ไมโครเวฟได้ไหมไม่ได้
<laughs> เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้มันสุก
ครับ ครับ
มันสุกค่ะ
ไว้ตรงหลังคาบ้านแล้วกันมันต้องมีแดดบ้างเลยนะทำยังไงต่อครับมาดามครับ
ใช่ นะคะ โอเค ทีนี้มาเรื่องของน้ำพริกของเรา
น้ำพริกที่ว่านี่ชื่อน่ารักมากเลยนะฮะน้ำพริกอะไรนะฮะ
น้ำพริกน้ำท่วมให้รีบตัก
เออ
เนาะ
ความพิเศษของน้ำพริกนี่คือยังไงครับ Madame Tuang
น่าจะดีนะ
ก็คือเก็บได้นานอีกเหมือนเดิมคุณ
ครับ
อ่
วูดดี้
ครับปกติน้ำพริกมันก็เก็บได้นานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
า
ไม่ค่ะน้ำพริกบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นบูดอะเหม็นบูดแล้วก็ขึ้นราแต่อันนี้เนี่ยเก็บได้นานเนื่องจากว่า
เราอะไรฮะเราใช้อะไรฮะ
เราเราใช้ของแห้งทั้งหลายแล้วเราก็มาเผาแล้วเดี๋ยวเราจะมา
ครับ
ผัดอีกทีหนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ
ครับ
คุณวูดดี้
ครับ
ถนัดอีก
คือ
ตำ
อ่าได้เลยครับผมตำบ่อยครับ
ตำพริก
พริก
เผากับเกลือ
ครับ ครับ
นะคะตำไป
นี่คือน้ำพริกน้ำท่วมให้รีบตัก
นี่ ตำแบบเหยาะแหย่อ่ะ
อ่ะ อืม
โอเค
อืมเอาให้ละเอียด
ตำแบบหนักแน่นหนักแน่นหนักโอ้เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ อ่าไปไปต่อครับ
ค่ะก็เราก็ใส่
เทียมครับ
กระเทียม กระเทียมเผานะคะแล้วก็หอมเผา
ครับ ครับ
จริงๆคุณผู้ชมต้องตำให้ละเอียดนะคะคุณวูดดี้ตำแบบ
ตำแบบไม่เคยตำอย่างนี้เนี่ยเออเพราะไม่เคยตำต่อครับ
โอเค กุ้งแห้งป่น
ครับ
นะคะเราก็ใส่เครื่องปรุงรสทั้งหลาย
ครับ
ก็จะมี น้ำตาลปี๊บค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ น้ำมะขามเปียก
อ่า
วูดดี้ถามนิดนึงว่าน้ำพริกของเราที่ว่าเนี่ยมันอยู่ยาวกว่าชาวบ้านเพราะอะไรฮะเราใส่อะไรฮะ
ใส่ไป นี่ค่ะคุณวูดดี้ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราแค่ตำตรงนี้แล้วเราก็ทานได้เลยใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเก็บให้นานนะคุณผู้ชมค่ะเราเอามาผัด
ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วฮะ
นี่ไงผัดเลย
อ๋อเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าการการผัดนี่มันจะช่วยให้มันอายุ
อ๋อ
อ้าวคุณวูดดี้มันมันมันคุกไงมันสามารถจะฆ่าเชื้อโรคได้ระดับหนึ่งใช่ไหม
มันยืนขึ้น ครับ อ๋ออย่างนี้เอาผมและพี่ดุไปผัดก็จะ
สะอาดและอยู่นาน
อยู่นานด้วยใช่ไหมพี่ไม่บูดเลย
ฮะ ไม่บูดไม่บูด นะคะ
<laughs> ครับ
นี่เลย
อืม
โอเคพอเราผัดแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
อ๋อ อ๋อนี่เลยครับออกมาเป็นแบบนี้
โอ้โห
นี่คือน้ำพริกน้ำท่วมให้รีบตักกับเมนูสุดฮิตนั่นเองนะฮะของเรานั่นก็คือหมูแดดเดียวซึ่งเขาบอกว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยมีหมูแดดเดียวอยู่ที่บ้านอยู่ได้ยาวนานนะนี่ทำอะไรครับเนี่ย
นะคะ ใช่ ใช่ น้ำพริกถ้าเราผัดแล้วมาใส่ในขวดนี้ก็ได้ค่ะขวดต้องเอาให้แห้งเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเวลาทานเนี่ยใช้ช้อนแห้งค่อยตักมาไม่ใช่กินไปแล้วก็เอาช้อนเปียกตักไปขึ้นลาเราจะหาว่า
ครับ เพราะว่า
Madame Tuang พูดไม่จริงนะคะอันนี้รับประกันค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าเรากลับมาลองชิมกันดีกว่าครับว่าเมนูหมูแดดเดียวของ
ปวดแห้ง
Madame Tuang จะอร่อยแค่ไหนครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวลองดู
กาแฟเขาช่องคอฟฟี่
ชื่อว่านะฮะ Emporium Flora and Fauna Exotica สองพันสิบเอ็ด ไป Emporium บ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
ตลอดเวลาได้ข่าวซื้อกับข้าวที่นั่นนะฮะ <laughs> The Myth of Pandora Planet นั่นเองมหัศจรรย์นะครับป่าพิศวงเขาจัดที่ห้างเลยนะต้องบอกว่างานที่สวยมากๆจริงๆอยากให้เห็นภาพต้องแวะไปดูต้องเห็นกับตานะครับงานนี้เขาตัดขึ้นนะฮะเพื่อต้องการสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนนะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือหนึ่งนะครับ ป่าที่มีพรมไม้นะครับ
อืม
แล้วก็สัตว์หลากหลายชนิดที่หาชมได้ยากมากจากทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด จะจัดเป็นโซนๆเลย มีทั้งหมด แปด โซนด้วยกัน อยากให้ลองแวะไปดูนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้สอนให้กับเด็กๆด้วยนะครับ ใครที่เห็นนะฮะ ใครที่อยากจะไปแวะไปได้เลยนะครับ งานนี้เขาจัดถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ที่ The Emporium มาชิมกันหน่อยดีกว่าครับ พี่หลุง
อ่ะมาลองดู
สักนิดหนึ่งหมูแดดเดียวของ Madame Tuang อร่อยไหมฮะ
อืมต้องมาลองก่อน
ต้องบอกว่าอร่อยนะ แต่มันอร่อยจริงนะ
อืม
เก็บได้นานนะคุณวูดดี้ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นยังได้เลยแบบ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
นี้
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกกากหมูนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ไข่เค็ม
ครับ
บางทีเนี่ยไข่เค็มของที่บริจาคมาไม่รู้ทำอะไร เอามาทานนี้
ก็เมนูสุดพิเศษที่ว่านี่แหละครับเป็นเมนูเหมาะสมมากสำหรับช่วงน้ำท่วมแบบนี้คุณสามารถเก็บตุนไว้ได้เป็นหลายวันด้วยกันนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกับสายด่วนของกทมนะครับที่คุณสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไม่ใช่แค่ติดตามข่าวคราวในเน็ตแล้วก็บอกอุ้ยมันจะเป็นอย่างนู้นมันจะเป็นอย่างนี้
อืม อืมเดี๋ยวตื่นเต้น
โทรไปถามดีกว่าอย่าวิตกกังวลไปหนึ่งห้าห้าห้าวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากพี่ดูขอบคุณมาก
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Madame Tuang ครับ